สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเอ่อมาที่นะตึกแห่งหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งของประเทศไทยที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะศิลปะอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆไม่ใช่มวยไทยไม่ใช่อาหารไทยแต่นะมันฮิตมากในประเทศญี่ปุ่นแล้วมันสร้างค่าสร้างสิ่งต่างๆให้กับประเทศญี่ปุ่นเอาความเป็นไทยมาผสมผสานระหว่างมาผสมผสานความเจ๋งนะฮะเรากำลังจะเดินมาตรงนี้ครับมาในแห่งหนึ่งนะฮะเพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรครับเพื่อนๆคิดว่าตอนนี้เราอยู่บนตึกแห่งหนึ่งนะฮะวิวจะเป็นแบบนี้ครับวิวจะเป็นแบบนี้ วันนี้นะฮะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักศิลปะของประเทศไทยเรา แล้วคนญี่ปุ่นชอบมากๆแล้วเอามาสร้างคุณค่าได้อีกคือเอาศิลปะของประเทศไทยมาสร้างคุณค่าเราเคยไปถ่ายมวยไทยเรียบร้อยแล้วอาหารไทยเรียบร้อยแต่อีกอันหนึ่งที่เราไม่เคยไปถ่ายกันคืออะไรไหมฮะสุดเจ๋งแล้วบ้านเราเนี่ยรู้กันแต่ก็ไม่รู้กันว่ามันเจ๋งขนาดไหนจนคนญี่ปุ่นเนี่ยฝึกจริงใช้จริงนะฮะมันคืออะไรฮะเข้าไปดูกันยังพร้อมไหมก่อนที่เข้าไปดูนะฮะศิลปะเจ๋งๆของบ้านเราเนี่ยคนญี่ปุ่นมาใช้แล้วมาสร้างคุณค่าแล้วไปเรียนจากประเทศไทยมามันคืออะไรครับเดี๋ยวผมเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าพร้อมกัน นั่นคืออะไรครับนั่นคือ สวยไหมฮะสวยไหม เขาเอามาดัดแปลงปรับปรุงใหม่ <coughs> นั่นคือการแกะสลัก ผลไม้ แกะสลัก สบู่ แล้วเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาใช้นะฮะการแกะสลักผลไม้ที่สวยงามแบบนี้นะฮะนี่การจะ นี่บ้านเราคนไทยเราเพื่อนเราเนี่ยทำได้ถึงขนาดไหน กว่าจะเรียนได้ใช้เวลาสิบปีนะเนี่ยนะฮะ แล้วบอกว่านะฮะ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าคนไทยเราเนี่ยนะฮะอาจารย์เก่งๆเนี่ยนะฮะ ฝีมือเนี่ยต้องระดับโลกแล้วคนทั่วโลกต้องมาฝึกกันน่ะที่ประเทศไทยกันคนทั่วโลกมาฝึกที่ประเทศไทยกัน แล้วทำถึงขนาดนี้ได้นะฮะ และนี่ก็คือคนญี่ปุ่นนะที่มาเรียนรู้กันแล้วก็อยากจะนะฮะเอามาทำเป็นธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นและสอนความเป็นวัฒนธรรมให้กับชาวญี่ปุ่นเอาวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเขาบอกว่าการแกะสลักเนี่ยนะฮะ การแกะสลักเนี่ยธรรมดาแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อาจารย์ใช้เวลาฝึกประมาณแปดปีมาเป็นแล้วอาจารย์ใช้ผลไม้พิเศษแล้วก็ได้ไอเดียพิเศษบอกว่าเอาไอเดียจากไหนไปดูตู้ไปดูโทรศัพท์ไปดูประตูไปดูเสื้อแล้วมาแกะสลักเป็นออกแบบไอเดียต่างๆขึ้นมาอีกเดี๋ยววันนี้ก็จะให้สัมภาษณ์อาจารย์ดูนี่ดูความความละเอียดดูความละเอียดดูความละเอียดครับไอ้ความละเอียดเนี่ยนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่ามาจากประเทศไทยท่านบอกนะครับว่าอียิปต์นะอียิปต์ นะไม่สามารถที่จะเลียนแบบของเราได้ของเราละเอียดกว่าเยอะเลยลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยกำลังเรียนกันกันที่นี่ครับท่านติดและเคยอยู่ที่ประเทศไทยมาก่อนลองดูครับขอดูนะว่าสวยมีเสร็จไหมซื้อ อย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลยฮะคนที่ไรมีเซน เนี่ยวันนี้เราจะมาถ่ายอาจารย์คนญี่ปุ่นที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้กับพวกเราแล้วก็ดูนะว่ารู้ไหมว่าดอกไม้เนี่ยบ้านเราเนี่ยนะฮะการแกะสลักแบบพวกเราเนี่ยนะธรรมดาแล้วนี่นี่ดูนี่อันนี้ห้าครั้งนะห้าครั้งเรียนมาห้าครั้งนี่นี่ของของจริงอย่างนี้สวยไหม อยากจะบอกเพื่อนๆครับว่า ศิลปะของประเทศไทยเนี่ย มันเจ๋งขนาดไหนและมันเจ๋งขนาดนี้ไม่มีใครเผยแพร่รายการดูให้รู้เนี่ยแหละจะต้องไปเผยแพร่ ให้รู้จักว่าของไทยเจ๋งขนาดไหน เจ๋งไม่พอคนต่างชาติคนไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะคนเกาหลีคนอะไรต่างๆเนี่ยชอบของไทยแล้วมาเพิ่มคุณค่าให้อีกเนี่ยแล้วคุณครูของประเทศไทยนะเพื่อนๆลองคิดดูนี้คุณครูของประเทศไทยเนี่ยเขามีศิลปะที่ดีมีศิลปะที่เจ๋งขนาดไหนแต่ไม่มีใครช่วยส่งเสริมไม่มีใครให้ได้เห็นขนาดนี้เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะบอกว่าเราจะต้องช่วยกัน พัฒนาประเทศไทยและช่วยกันให้เผยแพร่ความเจ๋ง <coughs> ของประเทศไทยให้กับต่างชาติได้เห็นและคุณครูคนนี้เป็นคุณครูที่รักประเทศไทยมากๆแล้วสนใจที่จะต้องเผยแพร่ความเป็นไทยโดยการเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู ใบใบประกาศนะจาก จากที่อื่นครับ เจ๋งครับ แล้วรู้ไหมครับว่าดอกหนึ่งที่นะทำในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ดอกหนึ่งที่ทำในประเทศไทย ก็อาจจะขายไม่กี่บาทประมาณหกสิบบาทแต่รู้ไหมที่เนี่ยดอกหนึ่งอะสบู่อันหนึ่งนะฮะ แบบเนี้ยขายอันละอันละหมื่นเยนนะสามพันบาทครับเพราะนั้นคุณต้องสร้างคุณค่าให้กับชาวไทยสร้างคุณค่าให้กับประเทศครับมาดูนี่กัน นี่ท่านได้ได้รับรางวัลพิเศษด้วยนะ แต่ละรางวัลนะฮะ แล้วรู้ไหมครับว่าพวกการแกะสลักพวกนี้นะฮะมันโด่งดังไปในร้านอาหารสุดหรูด้วยเพราะร้านอาหารสุดหรูเนี่ยนะฮะมัน โด่งดังได้ก็เพราะว่านะฮะมันทำให้อร่อยได้อาหารเป็นความอร่อยตาอร่อยใจแล้วก็อร่อยกายเพราะฉะนั้นการแต่งการออกแบบสบู่พิเศษอย่างเงี้ยนะฮะทำให้อาหารเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นคนก็อยากกินมากขึ้นนะฮะแล้วท่านบอกว่าไอเดียการแกะสลักเนี่ยท่านเรียนรู้จากประเทศไทยและอาจารย์ประเทศไทยเนี่ย <coughs> แล้วท่านก็มาปรับปรุงอีกให้มันสวยขึ้นอีกซึ่งเธอก็ไปเอาไอเดียจากที่นู่นที่นี่ท่านมาผสมกัน ถามว่าแซงอาจารย์คนไทยหรือเปล่า ท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์คนไทยนี่สุดยอดมากจะทำยังไงก็แซงอาจารย์คนไทยไม่ได้ นะฮะแต่หน้าที่ของอาจารย์ญี่ปุ่นคนนี้เป็นหน้าที่ที่เขาจะเอาความเป็นไทยเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับคนญี่ปุ่นได้เห็นกันนี่ก็คือเป็นสะพานเชื่อมระหว่างให้ของไทยเจ๋งอยู่แล้วแต่ไม่มีใครเอาไปเผยแพร่ แต่ของไทยจะต้องนะถูกเผยแพร่โดยคนญี่ปุ่นเพราะเขารู้ว่าจะทำยังไงการตลาดยังไง เพื่อนๆคิดไม่ออกใช่ไหมว่าสบู่ที่แกะสลักพวกเนี้ยเอามาสร้างเงินสร้างรายได้สร้างธุรกิจได้เพื่อนๆถ้าไม่เคยดูอย่างพวกนี้มาก่อนเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รู้มาก่อนทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของที่เราเคยมีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยรู้สึกว่ามันเจ๋งไม่เคยรู้สึกว่ามันสร้างค่าได้สร้างรายได้ได้เพื่อนๆก็จะคิดไม่ออกกันเพราะฉะนั้นรายการดูให้รู้นี่แหละจะเป็นรายการที่ผมจิสอนทำธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเช่นกัน ในการจะทำไอเดียต่างๆที่ไม่เคยเห็นใน ในต่างประเทศตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นของพวกนี้จะไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สุดยอดเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆถึงขนาดคนญี่ปุ่นต้องมาเรียนกันนั่นแหละครับขอบคุณคุณ สลากิจนะครับคุณวันเพ็ญนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกนะครับเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลยแล้วก็สร้างคุณค่าความเป็นไทยให้คนต่างชาติได้เห็นแล้วลองคิดดูครับว่าไอ้ไอ้ซีนพวกเนี้ยแล้วถ้าชาวไทยได้เห็นกันหรือวัฒนธรรมคนอื่นได้เห็นกันก็จะได้เอามาใช้ช่วยกันเผยแพร่ได้อีกโอเคเดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับไปดูกันอีกที น่ารักมากทุกคนเยี่ยมมาก เป็นอย่างไรบ้างครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับผมมีคลิปฟรีอีกสองคลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับตอนที่หนึ่งชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับเพื่อนๆเราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จแต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับอยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้อยากเปิดบริษัทอยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับและคลิปที่สองเป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเรามีสิ่งที่ชอบถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับมันอยู่ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับที่ชื่อว่า Fuji Fujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับอย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วอย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับเพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับผมจะให้คลิปฟรีสองคลิปครับเจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ